สวัสดีครับวันนี้โครงการนะครับนำร่องนะครับกับโครงการ หนึ่งพัน แลกล้านนะครับวันนี้เรานำ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาถึงนะครับสถานที่อย่างนี้นะครับเป็นการ เพื่อให้ ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหาร Dr.Face นะครับวันนี้ผมอยู่กับศิลปินท่านหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของระดับประเทศนักเขียนเพลงนักออเรนเพลงนะครับเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองครับชื่ออะไรครับ
ครับผมอาจารย์เทวาภูตะวันครับผม
นะครับมีผลงานอะไรบ้างครับอาจารย์
ผลงานก็ส่วนมากจะเป็นทางด้านการเขียนเพลงมากกว่า
ครับ
อ่าก็คือ ที่มีชื่อเสียงหน่อยก็คือของอ่า สมมาตรราชสีมาครับอยู่อาสยามครับ
ครับ อาสยามนะครับ
ครับผมแล้วก็ใต้ดินอีกอ่ามากพอสมควรครับ
เยอะ
ครับผม
มากๆพอสมควรนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ได้เข้าสู่โครงการพันแลกหนึ่งล้านนะครับเรายอมเสียเสียเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อที่จะท้าพิสูจน์ว่านะครับใบหน้าเรามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับเพราะว่านะครับถ้าใบหน้าของอาจารย์ไม่เปลี่ยนนะวันนี้อาจารย์จะได้หนึ่งล้านกลับไปทันทีนะครับหลังการนะครับก่อนเดี๋ยวถามไปก่อนนะครับว่าอาจารย์คิดมากไหมกับการต้องเสียเงิน หนึ่งพัน
อ่า
คิดมากไหม
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันได้ง่ายไปหรือเปล่า
อ่าครับ
เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องคิดอยู่แล้วนะฮะ
ครับครับ
ฮะแต่พอเราได้ทดลองแล้วมันก็ อ่า สิ่งที่เราคิดมันก็แตกต่างกันออกไป
ความคิดแตกต่างกันไป
ครับผม
นะครับก่อนหน้านู้นอาจารย์มีปัญหาเรื่องของใบหน้าเกี่ยวกับอะไรนะครับ
คือผมจะไม่ค่อยอ่าดูแลตัวเองเท่าไหร่นะผมจะไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่
ครับ ครับ
คืออยู่ต่างจังหวัดก็ภาษาคนบ้านนอกเนาะ
ครับ
อ่า แดดฝนลมนี่คือเราไม่ค่อยดูแลผิวหน้า
อ่าครับ
ทั้งทั้งทั้งตัวเลยแหละคือเราไม่ค่อยใส่ใจ
ครับ
อ่าฮะ
แต่วันนี้นะครับ พอเราได้เข้าโครงการตัวนี้นะครับทดลองผลิตภัณฑ์อาหารเซลล์ผิวหน้านะครับของ Dr.Face วันนี้แล้วครับอาจารย์ประทับใจมากอะไรที่สุด
ครับผม สุดยอดครับ
สุดยอดไหมอาจารย์
อ่าหลังจากหลังจากป้ายเลยนะคือตั้งแต่ป้ายป้ายอ่าตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ
มันเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะเคยใช้อ่าการพอกหน้าธรรมดา
ครับ
เหมือนเมื่อเมื่อเมื่อเคยสมัยอ่าอยู่อยู่อยู่บ้านนะ
ครับ
แต่พอมาเจอตรงนี้ของอ่าอ่านะ
Dr.Face นะครับ
อ่าดรเฟสนี่นะฮะดรเฟสเนี่ย
ครับผมครับ
รู้สึกว่า นิ่ม หลังจากการใช้นะก่อนใช้ก็โอเคตึง เขาดึงเขารัดผิวหน้าเนี่ยให้เรา
ครับ ครับ
อ่ารอยริ้วรอยเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกถางออกดึงออก
ครับ
คือให้มันกระชับขึ้น
ครับ
ครับผม
อ่าและความประทับใจที่อาจารย์ประทับใจมากที่สุดกับ Dr.Face คืออะไรครับ
อ่าน่าจะอ่าหลังจากที่เราใช้ใช้ใช้อ่าใช้เสร็จคือล้างหน้าล้างตาออกแล้วหลังจากการพอกนะคือล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกนะสัมผัสได้เลยคือนุ่ม
ครับ
ผิวหน้านุ่ม ทุกส่วนแล้วก็กระชับ คือกระชับตึงนุ่มนวลและอีกอย่างหนึ่งคือหน้าเราเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมีไอของความเป็นแบบออร่า
ครับ
เห็นผล
โอ้
ครับผม
ชัดเจนไหมครับอาจารย์
ครับผมชัดเจนมากเลยครับแตกต่างมากเลยครับ
ชัดเจน คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนให้กับดรเฟสกี่คะแนนครับอาจารย์
ผมให้เต็มร้อยเลยครับ
ให้เต็มร้อยเลยนะครับอ่าเสียดายไหมครับที่ต้องเสียเงิน
ครับผม
หนึ่งพัน บาทไป
ไม่เลยครับไม่เสียดายเลยครับ
ไม่เสียดายเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับศิลปินในวงการเกี่ยวกับเรื่องอาหารผิวตัวนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องต้องต้องแนะนำนะครับไม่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 จำเป็นต้องเป็นศิลปินนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นประชาชนธรรมดาหรือคนพนักงานทั่วไป ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะคือมันมีประโยชน์ต่อต่อใบหน้าหรือการดูแลการ ลบรอยเหี่ยวย่นหรือแม้กระทั่งชะลอความ แก่ลงไปได้พอสมควรเลยครับ
อืมครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์นะครับวันนี้นะครับจะจะฝากอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องผลงานของอาจารย์อยู่ตอนนี้
ก็ช่วยๆกันติดตามติชม
ครับ
เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะครับผม
วันนี้ยังเขียนเพลงให้กับกลุ่มศิลปินคนไหนอีกบ้างครับตอนนี้
อ่ายังเขียนทั่วไปครับผม
เขียนทั่วไปยังรับรับไหมครับรับเขียนทั่วไปฮะ
ครับผม ครับผมครับผม
นะครับสามารถติดต่ออาจารย์ได้เบอร์ไหนครับบอกได้เลยครับ
อ่าศูนย์เก้าหนึ่งสามหกสามหนึ่งหกหนึ่งห้าครับผม
นะครับใครที่อยากจะได้ผลงานเพลงดีๆนะครับ การเขียนเพลงดีๆสำคัญมากนะครับที่จะทำให้เราโด่งดังได้วันนี้ครับอาจารย์เปิดใจแล้วนะครับวันนี้ต้องขออาจารย์มากๆขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่มาให้วิทยาทานเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองนะครับโครงการพันแรกล้านนะครับกับอาหารผิว Dr.Face วันนี้นะครับเสียดายไหมครับที่ไม่ได้เงินล้านกลับไป
น่าจะเสียดายนะครับ
<laughs> เสียดายนะครับ
ครับขอแจ้งขอฝากอ่า Dr.Face ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ใช้แล้วเห็นผลทันทีครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์นะครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครัับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ